สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะฮานอยสูตรของหลานนะคะ ก็แตก 3 ตัวกันไปนะคะ จุกๆเลยนะคะ แตก 3 ตัว 2 วันติด 3 วันติด โอ้ นางทำถึงนะคะฮานอยสูตรหลานนะคะ เป็นสูตรที่ทุกท่านรอคอยเนาะแอดจะลงประมาณบ่ายโมงนะคะ ทุกวันเลยถึงแนวทางจะมาไวก็ตามแต่นะคะแอดก็ลงตามคิวนะคะทุกคน นี่นะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ท่านที่ถามมาก็ตามที่ขึ้นเลยนะคะแอดไม่มีกลุ่มไม่มีเพจไม่มีไลน์นะคะ มีแค่ YouTube ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ เราจะไม่รับงานนะคะ เกี่ยวกับเว็บการพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะ ไปเจอเว็บพนันนะคะ มาแปะลิงก์ที่ไหนนะคะ ไม่เกี่ยวกับของแอดเด้อค่ะแอดจะบล็อกทันทีเลยนะคะ แต่ว่านะคะ ไม่รู้ว่าจะเล็ดลอดสายตาไหมนะคะ แต่อันนี้เราก็ออกตัวไว้ก่อนนะคะ <laughs> ออกตัวไว้ก่อนนะคะ เป็นพยานให้แอดเด้อเราก็ไม่อยากทำผิดกฎเขานะคะ ผิดกฎเขา เราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆเนาะถ้าผิดพลาดตรงไหนก็แนะนำกันมาค่ะทุกคน นี่เด้อฮานอยสูตรล้านนะคะ ปังปุริเย่มากเลย เน้นและย้ำนะคะ ช่องแอดเป็นเพียงนำเสนอแนวทางเอาไปเป็นข้อมูลนะคะ เอาไปวิเคราะห์เพื่อนี่แหละค่ะ ตัดสินใจกันเอาเด้อค่ะ เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนำทางให้ FC นะคะ ตัวนั้นจับใส่ตัวนี้ตัวนี้จับใส่ตัวนั้นจับไปจับมาค่ะ หัดจับไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ ทุกคนแอดอะชอบแค่แนวทางนะคะ ชอบค่ะชอบตัวเลขนะคะ เป็นคนที่ชอบตัวเลขแล้วก็หยิบนู่นใส่นี่จับนี่ใส่นู่นนะคะ แล้วก็มาทำเป็นช่องนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีนะคะ นี่แหละค่ะมีคนพูดคุยนะคะ คอเดียวกันนะคะ คอเดียวกันเรามาพูดคุยกันนะคะ โอ้ย ไปคุยกับแฟนกับแม่ย่ากับพ่อปู่เขาก็บ่ได้บ้ากันคักปานนั้น <laughs> ผู้ใดสิมางมหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบดับอะไรว่าซั่นโอ้ยเขาก็ไปแต่โตมักเขาค่ะทุกคน <laughs> สิไปคุยโซอยู่หมดมื้อหมดเว็นโอ้ยก็ยังว่าหั้นเขาสิบ่ว่าบ้าบ่เขาสิว่าเราบ้าเลขเด้ว่าซั่นเนาะแต่ถ้าเรามาอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะ เอาใจมันรักนะคะก็ยังว่าผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่างยังว่าข้อยมักเราก็สู้กันได้เนาะนี่ล่ะค่ะเลยจับทำช่องขึ้นมานะคะ โอ๊ยเจ้าดับตัวใดยายข้อยดับตัวใดเนาะประมาณนั้นนะคะ มาแบ่งปันแนวทางกันมากกว่านะคะ ช่องของแอดนะคะ ทุกคน ถ้ามีสูตรไหนนะคะ เข้าสูตรไหนปังทุกคนก็จับสังเกตกันเอาเด้อค่ะ อย่างเช่นฮานอยเนี่ยชอบสูตรแอดก็มาสูตรแอดชอบสูตรร้านก็จัดสูตรร้าน <laughs> แต่ว่า FC ร้านเต็มช่องอยู่ค่ะยังว่าฮานอย เอามาดูกันนะคะ ของแท้อีหลีค่ะ เขาก็แม่นของเขาเนาะโอ้ยข่อยกลับไปเรียนใหม่ก่อนนะ <laughs> เรียนคณะเดียวกันกับนางบ่คะ เอามาดูนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่5นะคะ เม็ดเดียว5 925นะคะ เด่น 925 เข้าอะไรบ้างนะคะ ทุกคน เนี่ยตัวเด่นนางจะให้3ตัวตลอดนะคะ FC จะสังเกตเห็นนะคะ แต่ว่านางจะฟันเม็ดเดียวให้ดีตรงนี้แหละค่ะ ให้3ตัวก็สร้างฟันเม็ดเดียวให้พร้อมเนาะเหมาะสำหรับสายวิ่งมากเลยนะคะ สายวิ่ง สายวิ่งสายรูดนะคะ เรามาดูกันนะคะ ได้อะไรบ้างน้อยกิจค่ะน้อยกิจมาก่อนพวกเปิดงานเลยนะคะเลิศแมนแตนมากนะคะ ทุกคน น้อยกิจนะคะก็ได้กันไปนะคะ ก็เจาะเข้าด้วยนะคะ91นะคะ แล้วก็5นะคะ เม็ดเดียวน้อยกิจ5กาชาติเด้งค่ะ กาชาตินะคะ กาชาติเอาตัวเน้นไปกินเลยค่ะ กาชาติเต็มเต็ม95นะคะ เน้นเน้นจุกๆกันไปนะคะ ต่อมาก็เป็นสามัคคีนะคะ โอ้ยหน่วยพัฒนานี่ไม่ ตัวเจาะนี่เข้าพัฒนาตัวเน้นๆตลอดเลยนะคะ เห็นว่าตัวเด่นนี่58นะคะ สามัคคีก็เอาไปกินเหมือนกันค่ะ58นะคะ ทุกคน92สามัคคีนะคะ92ตรงๆเลย VIP กับพัฒนานะคะ ก็เป็นไปตามคาดนะคะ มันเอาลาวพัฒนานะคะ ก็เอาไปกินนะคะ54ตัวเน้นๆเห็นบ่นี่เน้นๆเลยค่ะ เอ้ยเกือบแตก3ตัวเด้อค่ะนี่เห็นบ่ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานี่แอดวันไหนนะคะที่แอดกระซิบนะคะ ที่มีลาวพัฒนาแอบมาดูสูตรฮานอยหลานหน่อยนะคะ ทุกคนปังจริงๆนะคะนี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ย54เต็มๆเลยนะคะ เนี่ยลาวพัฒนาแอดก็เขียนไว้ให้เบิ่งเนาะแตก3ตัวนะคะ3ตัวแตกอีกแล้วนะคะ3ตัวแตกอีกแล้ว472เลขรถพ่อเลยนะคะเลขรถพ่อพอดีแอดก็บ่ได้เน้นเนาะเอาก็ไม่เห็นนางพูดอะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวนี้เนาะแตกนะคะแตกโอ้แตกดีค่ะจ้ะ หวยแตกดีค่ะ หวยงวดก่อนนี้รัฐบาลไทยมันออกอย่าง ล่างออก36เนาะ โอ้ล่างออก36บ่จ้ะ บนออก อ๋อ87เดี๋ยวแอดมีแนวสิเว้านำอยู่ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะนี่นะคะทุกคนนอยกิจนะคะนี่ตามนี้เลยนะคะปังมากเลยนะคะนางปังมากๆเลยนะคะทุกคน ของเขาดีจริงๆนะคะตัวเด่นร้านนี่อยากจะปังอยู่เด้อพินิจพิจารณากันดูแต่ว่ามันเจาะมันยากค่ะกินยากมากเลยนะคะตัวเจาะทุกคน ตัวเจาะนี่มันยากนะคะสายรูดนี่รอดนะคะ ใครที่ชอบรูด3ตัวนะคะ เอามาดูกันนะคะฮานอยรวมนะคะ สูตรรวมเลยนะคะ ทั้ง 7 นอยเย็นเลยนะคะทุกคน7นอยเย็นแอดไม่รู้ว่า FC ไปนอยไหนบ้างนะคะ เพราะว่า FC ช่องแอดก็มีสายหุ้นด้วยนะคะเขาก็จะไป ทุกนอยเลยนะคะ โอ้ย หลายหน่อยดิจ้ะมันมีพวกมินโฮด้วยท้องถิ่นด้วยนะคะ เออหน่อยหน่อยนู่นหน่อยนี่หน่อยนั่นเนาะ มาดูนะคะ8เม็ดเดียวค่ะทุกคนฮานอยสูตรหลานนะคะ258นะคะ ใครชอบ2ไป2ใครชอบ5ไป5ใครชอบ8ไป8แต่ตัวเด่นนะคะ นางให้258นะคะ ฟันเม็ดเดียวป๊ะโหลด8นะคะ แสดงว่าพรุ่งนี้ต้องมี8มานะคะ58 28 25 81นะคะ ตัวเน้นนะคะ2ตัวอยู่ที่58แล้วก็28นะคะ3ตัวนะคะอยู่ที่258 248 257 814นะคะ ตัวเน้นนะคะอยู่ที่258เห็นบ่258 284สวยจังเลยนะคะ วินนะคะ2104875นะคะ2104875 87 84 51 54นะคะ โอ้มี54อีกแล้วนะคะ87แล้วก็84นะคะ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นตัวรองเนาะ870 847นะคะ514แล้วก็5254นะคะนี่ตัวเน้นอยู่ที่870แล้วก็874นะคะ ตัวแถมนะคะ57 570 21 210นะคะ24 240นะคะ แล้วก็27 247นะคะ247ยังมีอีกค่ะ ยังมี247อีกนะคะ นางจับให้แบบนี้นะคะ ใครชอบวินก็จัดเอานะคะ หรือว่าไม่ชอบตัวที่ให้ในวินนะคะ สามารถหยิบจับได้ถ้าทุกท่านบอกว่าโอ้วินคือหลายตัวแถอยากได้สัก5ตัวหรือว่า4ตัวนะคะ FC สามารถจับออกได้เลยนะคะ จับออกได้เลยจะไม่จำเป็นต้องไปทุกตัวนะคะ ตัวไหนเราไม่ชอบนะคะ เรามีอยู่แล้วค่ะเลขชอบไม่ชอบนะคะ ก็จัดไปค่ะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะอ้าวใครอยากให้ค่าขนมหลานบอกเนาะ FC เป็นถามมา นี่นะคะนี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่ใครอยากให้ค่าขนมหลานเด้อนี่ตามนี้เลยนะคะ หรืออยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกขอเอ้ยขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ FC แล้วก็ยินดีต้อนรับ FC สมาชิกใหม่นะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะสนับสนุนช่องทางไหนก็ขอบคุณมากๆนะคะแอดขอนี่ละให้ FC ปังทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ สวัสดีค่ะ